ถึงเวลาเปลี่ยนใช้ชีวิตสุดสะดวกสบาย ครบวงจร บนทำเลแห่งอนาคต ที่ Cloud Thonglor Phetchaburi Luxury Sky High Condo มิติใหม่ของคอนโด Smart Life ห้าสิบห้า ชั้นหรูหราและลงตัว เพื่อการใช้ชีวิตแบบครบวงจรในที่เดียว โดยการลงทุนมูลค่ากว่า สามพันหกร้อย ล้านบาท จาก Richland บริษัทสัญชาติฮ่องกง ซึ่งมีประสบการณ์ดำเนินงานมากกว่า ยี่สิบเก้า ปี
โดยโครงการที่ถือว่าเป็น flagship ของเราก็คือโครงการ The Skyline สำหรับในประเทศไทยนะครับ เราก็เข้าพัฒนาโครงการไปแล้ว เจ็ด โครงการด้วยกัน มูลค่าโครงการกว่า ห้าหมื่น ล้านบาท เราก็ได้รับการจัดอันดับในระดับ เอ เอ จาก Fitch Rating รางวัลนี้ก็แสดงถึงสถานะความมั่นคงทางด้านการเงินของบริษัท
คอนเซปต์ก็คือ Modern Contemporary แล้วก็ต้องการสร้างให้เป็นแลนด์มาร์คในเส้น New Phetchaburi นี้ เป็นความ Luxury ที่เรายังรู้สึกสบายตัวไม่ได้เกรงกับการใช้ชีวิตมากเกินไป แล้วก็เป็น Luxury ที่คนเอื้อมถึงด้วย รางวัล Best High End Condo Development เราได้รับมาทั้งหน้าตาของ facade รูปแบบการดีไซน์ตัวตึกทั้งหมดนะคะ และรางวัลที่ได้มาอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของส่วนกลาง ชั้น สี่ เป็น Family Zone ชั้น ยี่สิบเก้า สามสิบ เป็น Working Zone แล้วก็บน Top Floor นะคะ ชั้น ห้าสิบสี่ ชั้น ห้าสิบห้า นะคะ เป็น Sky Facility รวมถึงด้านบนสุดเนี่ยค่ะ ที่เป็น Helipad ตรงนี้เป็นความเจริญที่ใกล้ที่สุด แล้วก็ห้างสรรพสินค้าครบมากนะคะ ถ้าขับรถส่วนตัวก็สะดวก หรือว่าถ้าไม่มีรถเราก็มีshuttle van รับส่งให้ เป็นโครงการ Attainable Luxury ในราคาที่คุณเอื้อมถึง ทำไมคุณจะต้องจ่ายแพงกว่า สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในเมื่อคุณก็สามารถที่จะได้ไลฟ์สไตล์ทองหล่อเอกมัยพร้อมพงษ์หรืออโศกด้วยเหมือนกัน
Cloud Condo เนี่ยครับมีการออกแบบเทคโนโลยีของที่นี่เป็นยังไงบ้างครับเนี่ยการก่อสร้างอะครับ
ครับ เทคโนโลยีการก่อสร้างอันดับแรกครับ จากที่เราออกแบบนะครับ เราจะใช้โปรแกรมที่ชื่อว่า บิม หรือ Building Information Modeling คือ Intelligent Model มาช่วยในการออกแบบ โดยระบบจะสร้างแบบจำลองที่เป็นแบบ สาม ดี ที่แม่นยำ ซึ่งช่วยทำให้วิเคราะห์และควบคุมได้อย่างมีประสิทธิภาพ เราต้องทำงานกับ partner ที่มีระดับต้นๆของประเทศ บริษัทแรกนะครับ คือบริษัท Tandem Architect เป็นบริษัทสถาปนิกที่ได้รับรางวัล Southeast Asia Architect Award ติดต่อกันมานานหลายปี โดยทาง Tandem นะครับ มีความชำนาญในการออกแบบงานสถาปัตยกรรมอาคาร ทั้งงานคอนโด โรงแรมระดับ ห้า ดาว หรือแม้แต่อาคารสำนักงานชื่อดัง โดยงานของ Tandem ออกแบบให้กับโครงการของเราจะเป็นสไตล์ Modern Contemporary ที่มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปี อาคารของเรายังดูมีเอกลักษณ์และทันสมัยเสมอครับ ส่วนบริษัทที่ สอง ที่ทางโครงการเลือกมาร่วมงานด้วยคือ ดี ดับเบิลยู พี แล้วก็ส่วนใหญ่ทาง ดี ดับเบิลยู พี เขาจะออกแบบโครงการระดับ Ultimate Luxury ไม่ว่าจะเป็น Residential หรือ Commercial ระดับโลก ทางเราจึงมั่นใจมากว่า ดี ดับเบิลยู พี จะรังสรรค์ผลงานนี้ให้เป็นโครงการระดับท็อปคอนโดอีกแห่ง แล้วอีกบริษัทหนึ่งนะครับ คือบริษัทแสงฟ้า เราให้ความไว้วางใจกับบริษัทนี้มาก เพราะเป็นบริษัทที่มีอยู่ในเมืองไทยมานานถึง ห้าสิบ ปีนะครับ ทั้ง สาม บริษัทนี้เป็นบริษัทชั้นนำที่เราให้ความไว้วางใจครับ ตอนนี้โครงสร้างของเราก็เสร็จถึงชั้นปิดหลังคาภายในปีนี้ หลังจากนั้นก็จะตามด้วยงานระบบงานสถาปัตยกรรมนะครับ ซึ่งจะแล้วเสร็จทั้งหมดก็ประมาณกลางปีหน้า หลังจากนั้นก็จะเป็นการตรวจสอบความเรียบร้อย เพื่อควบคุมคุณภาพ จนพร้อมส่งมอบให้กับลูกค้าภายใน quarter สี่ของปี สองพันยี่สิบสอง ครับ